เออวันนี้นะครับเราจะมา
เอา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 
เออเออวันดีเพื่อนเพื่อนเพื่อนวันดีวันดี
มันอยู่ไหน
วันนี้นะครับเราจะมาส่งของให้กับเพื่อนนะครับ เพื่อนบ้านนะครับ
ผมมาส่งเครื่องตัดหญ้าครับ
ผมมาส่งโซฟาครับ ไปส่งกันเลยครับ
นะครับมันก็จะอยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะครับผมก็โยนให้เพื่อนบ้านแบบรัวๆนะครับ เขาไล่ผมแล้วครับ ไอ้งานอย่าขโมยเครื่องตัดหญ้าเอา
เขาไม่เขา เขาโยนของให้ขึ้นบ้าน คุณลูกค้าครับอย่าลืมโซฟาด้วยนะครับ
เอาคุณลูกค้าไปไหน งั้นเราไปดูคุณลูกค้ากัน
กู กูโดนไอ้พวกนี้เหี้ย
มันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาเฮ้ยเฮ้ยของหายครับ ของของหาย
คุณมาลงนี้ก่อนนะครับ
ของหายของหาย
ไอ้ไหนมันไม่โดน
เอามันหาเขาไม่เจอมันหาเขาไม่เจอ มันอยู่แต่ตรงกูเลย
โดนไหมโดนไหม
ไอ้ ออกมาหน่อยที่หน่อย
หลบในรถหลบในรถอึ้งงัดปืน
โดนไหม
เย้ เข้ามา
โอเคเข้าได้แล้วปิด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 เอ็งไม่ปิดปิดปิด
ไอ้พูดดีมันพูดกับเองเหรอ
พูดแล้ว
ไอ้เด็กโดน
ไอ้กดดิ
จะเรียกมันทำไมกู
ไอ้มันมา คุณการ ไอ้เอาเครื่องตัดหญ้า คุณลูกค้าจะไม่หนีไปไหนด้วยนะประเด็น
คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้า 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 เดี๋ยวผม
โยนของเขาไปอ่ะ
เดี๋ยวผมเก็บให้นะครับ
มันกระเด็นมาหาเขา
กูโดนกับดัก
ไอ้ไอ้ ไอ้ตะการ
เข้ามาเข้ามาปิดปิดปิด
ไหนใครของเขา เอา
มันจะล่วงไปแล้ว
กูก็รู้ว่าไงพวกนี้ไม่ไม่
เข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวแปะมึง
ฟ้า
ถือไว้มันเข้ารถ
ฟ้าไอ้ไม่ปิดประตูอ่ะ
เขากำลังปิดอ่ะ
ปิดประตู
ดูมันปิดดิดูมันปิด
ปิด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 
เอ๊ะ เอ๊ะ
คุณลูกค้า
ลูกค้าครับ
ว้าว
ขังไว้ในรถก็ ขังไว้ในรถก็ดีอยู่แล้ว
นี่อีงอกเหรอ
พี่ความต่างเพื่อน
เฮ้ยเข้าด้วยเข้าด้วยเข้าด้วย
พี่จะล้างจาน
ไอ้พวกนี้
เดี๋ยวก่อน
เยี่ยมเลย มันไม่รู้ว่าหากู พวกมันดูมันไล่เครื่องตัดหญ้ากูดิ แล้วมันไม่ถอยมันไล่เครื่องตัดหญ้ากูเลยเรือเนี่ย
เจ็บคอ เออ
เลยไม่ไม่มีใครไม่มีเลย ปิดประตู เก็บของ ไอ้ Songkran เขาเห็นเองด้วยเองเห็นเขาไหม
ไม่เห็นอ่ะ
ไอ้ Songkran เขาพยายามจะล่าแฟนด้วย
มันล่า
เปิดประตูมึงตายเลย
เออดีดีดี มันอยู่ในนั้นไหม
มันไม่ได้อยู่ในนั้นเอามันอยู่ตรงไอ้เด็กมันอยู่ตรงคนที่ตามมา
อ้าว
ไหนไม่มาเล่าให้กูอ่ะ
ปิดประตูมีคนตายในรถด้วย
โชคดีที่ผมก็ได้ออกไป
มีคนตายในรถด้วยนะ Songkran
ดีอยู่แล้วปิดประตู
ไอ้พวกนี้ อย่ามาแตบกันในรถดิ
เฮ้ยผม
เชี่ยมันเข้ามาได้ไงอ่ะ
เออนั่นแหละ
โอ้โห น้องดูดิ คือน้องมันประตู มัน พี่จะบอกให้รู้
กูอยู่ตรงหน้าระเบียงกับแฟนกูชิบหายแล้ว
เขารู้แล้วมันเข้ามายังไงน่าจะ
อ๋อ
นี่ ไม่สามารถ
เกิน
ว้าวอยู่ติดด้านบนฟ้าเขาเลย
แฟนพี่งงมากพวกเองทำอะไร
<laughs> เองชื่ออะไรไม่เห็นมีแฟนเองเลย
N โอ D A O
เราเป็นเพื่อนแหละ เย่มันรับด้วย
ไหนไหน
เขาไปวิ่งเลยโอ้มันวิ่งไปนู่นแล้ว
เอ็งอยู่ไหนเอ็งอยู่ในรถใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่วิ่งมาดิ
เขาไปหาเด้อ
เปิดประตูให้แล้วเร็วๆเข้ามาปิดด้วยเด้อ
เขามาไม่ได้ พี่นั่นน่ะ
ไม่อยากเล่นแบบนี้ไหมพวกเองอะ
ทำไร
ไม่อยากเล่นไหมล่ะ
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว โอ้ หันไปด้านบนดูดิ กันหันไปด้านบนดูดิ เอ๊ะเอ็งกี่ชั่วโมงแล้วอุยเชี่ยเจ็ดนาที
ไปดูไง
เงี้ยเงี้ยเงี้ย ตัดขาเฟรดดี้ฟาดแบ้
ไปเล่น
แบบไรล่ะ
เออเดี๋ยวก็รู้ คนไปเอา
เออ
แม่ดี
เหี้ยเขาเปิดประตูเข้ามามันน่ากลัว
ไหน
ไอ้เหี้ย Songkran ปิดประตู
เล่นด้วยนะ
อ้าว ตู้ใหญ่
เปิดไปแล้ว
เองยังไม่ได้เชิญเขา